ด้วยก็
There may be one or
นั่นแหละ
เอาเลยเข้า
คนที่มีปืนไอ้นี่นำเลย
คุณเคนสั่งการเลย
Quickly and clear the area.
ก็เหมือนเดิมอ่ะคุณมาร์คนำก่อนเลย
เขี่ยบนลงล่าง
เออเดี๋ยวผมลงควันให้
เล่นแบบไหนอ่ะ
เคลียร์ชั้น3ก่อนนะครับแล้วลงชั้นล่างเลย
เฮ้ยทำไมเหลือสี่คนอ่ะ
5ดิ
อ๋อ หืม
อันนี้เล่นแบบ CQB อ่ะ
ใช่เดี๋ยวเน้นลมควันแล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งเข้ามัน
ประตูปิด
ฮะ หลายปุ่มอยู่
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวผมดูหลังให้
ไปเลยคุณมาร์คใครมี mirror gun ไม่มีก็ลมควันเลย
ผมมีปืนควันอยู่นะ
อ่า เดี๋ยวผมลมให้
เอาวางไว้ดีๆดิ
เกียร์นะ
แง้มเลยแง้มเลย
มีไหม
ขอแง้มประตูเลย
แง้มเลยครับแง้มแง้มเลยเดี๋ยวผมลมควันให้
พร้อม
รอเสียง
ไป
ตัว
ล็อกนี้ให้อยู่
ตรงนี้มี civilian หนึ่งคน เข้าเลยโอเค
โอเค เราจะเข้าไปเคลียร์ในห้องนั้นแล้วใช่ไหมห้องเก็บนั่นน่ะ
ห้องน้ำเคลียร์
ชั้นสามมีหนึ่งคนนะ
Notifying trailers.
มีตัวถือปืนกำลังขึ้นมาชั้นสาม
ชี้อะไรห้องนี้วะ
ด้านล่างด้านล่างถ้าโดนยิงไม่ต้องสนใจนะยิงยิงยับยั้งไว้ยังไม่ต้องลงไป
ด้านล่างตัวกำลังขึ้นมายอมแล้วครับ
ถ้ายอมแล้วอย่าเพิ่งถ้ายอมแล้วไปกดมันเลยแต่เดี๋ยววิ่งขึ้นมาก่อนนะยังไม่ต้องเคลียร์นะ
ตรงบันได
เรามาเคลียร์ชั้นสอง
ผมรอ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 ชั้นสองชั้นสอง
ชั้นสองแล้วเสื้อฟ้าเห็นแล้วเสื้อฟ้าหมอบแล้วหมอบแล้วหมอบแล้ว
คุณมาไปเคลียร์
อุ๊ยเอ้าตาย
ผมเลือดไหลอยู่ตายอยู่เนี่ย
ใครตาย
ใครตายอ่ะ
มัดเลยครับ
ประตูล็อกประตูล็อก
ผม
มาร์คหรือคุณมาร์ค
โยโยโย
อ๋อ
โย
เราตายรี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 ไหมรีเลยรีเลยรี
ดีเลยดีเลยถ้ามันขึ้นมาแล้วยอมค่อยไปมัดเอาครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ชั้นที่เราอยู่อะชั้นสองมันเปิดประตูมาแล้วจะโดนยิงด้านหลัง
Entry team.
โอเคโอเค
Status of the active
ฮะ
ขึ้นเลย
shooter threat is currently unknown. Move in and secure the area quickly.
อ่ะคุณมาครับ สวยยิงมัน ยอมไหมโอเค
สามรวบด้วย
เดี๋ยวผมรวบเองไปเลย
ชั้นสองประตูเปิดนะปิดแล้ว
Hurry up, will ya?
TOC reporting.
โอเคเคลียร์
โอเคสวย
Roger that.
ปิดประตูไปก่อนโอเคสวย
เชิญเลยครับเดี๋ยวผมแบ็คให้
Proceed with caution.
ไปเลย
ประตูปิด
แง้มไหมแง้มไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้คนมี mirror กันคนดูกัน ใครมีเช็คแล้ว
ไม่มีไม่มีครับเคลียร์
ด้านซ้ายมุมอับไหมครับหรือว่าเคลียร์ทั้งสองด้านเลย
เคลียร์สองหน้าเลยฮะ
เคลียร์
เคลียร์
มองเห็น
สองด้านเปิดเลยเคลียร์สองด้านเปิดเลย
สองด้านก็เปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลย เปิดแล้ววิ่งเข้าเลย โอเค
ประตูเปิดนะ
ขวาเคลียร์ครับขวาเคลียร์
โอเค เช็คด้านในอย่าเพิ่งออกนะเช็คด้านในก่อน
ครับครับ
โอเค civilian หนึ่งคน
มีตัวประกันหนึ่งตัว
ด้านนอกน่าจะมีนะผมได้ยินเสียง
ข้างนอกใช่ไหม
ไปอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งออกนะ
นอกประตูนี้ไปใช่ไหม
ใช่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 ครับใช่
ค่อยๆค่อยๆ peek ไปเดี๋ยวให้คุณมาเขา peek ให้ คุณมาร์คคุณมาร์คกับนี่คุณมาร์คเดี๋ยวคุณเอ๊ะคุณโยคุณโย
ใครมีกระสุนใครมีกระสุนยาง
คุณโยคุณโยเดินตามคุณมาร์คเลยคุณโยเดินตามคุณมาร์ค
ถือปืนข้างหน้าเลยถือปืนข้างหน้าเลย
เดินไปคนที่สองครับ สวยให้มันยอม
ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้ว
โอเค
อ๋อ
สองก็บอกเลยปืน
ออกมาหน่อยออกมาหน่อย ล็อก
โอเคสวย
ล็อกบันไดให้หน่อย
เฮ้ย
ยิงยับยั้งไหมยิงยับยั้งไหมยิงยับยั้งไหมแล้วก็เดินแล้วเดินปิดปิดปิดเดียว
ชั้นสี่
เฮีย
สู้อย่าสู้อย่าสู้
ไม่ต้องสู้ไม่ต้องสู้เคลียร์ชั้นก่อน
ถอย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 
เคลียร์ชั้นนี้ก่อนปล่อยปล่อยปล่อยมัน
โอ๊ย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 
ถอยถอยถอย
โอเค เช็คบันไดคนนึงครับเผื่อมันวิ่งขึ้นมา เช็คไว้เฉยพอไม่ต้อง
ล็อกบันไดไว้ล็อกบันไดไว้มาเดี๋ยวดูให้
ล็อกบันไดไว้
ล็อกให้อยู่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 
โอเคมีไหมครับ
เออ ไม่มีครับซ้ายประตูเอ้ยมีขวาประตู
มีใช่ไหม
มีถือ shotgun อยู่
โอเคมุมโอเคเดี๋ยวผมยิงเข้าไป
มุมขวาห้องขวา
โอเค
ล็อกไหมล็อก
ล็อกครับล็อก
ล็อกใช่ไหม เดี๋ยวผมอันนี้ให้
พลิกล็อกแล้วก็ ยิงแก๊สเลย
ชั้นสอง
ผมกำลังไอ้นี่อยู่ พลิกล็อก
โอเค
โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
โอเค
แง้มแล้วครับแง้มแล้วแง้มแล้ว
ยิงละฟังเสียง
ไป
เข้าเลย
ไปไปไป
เข้า
เข้าเลยเข้าเลย
ไปเลยเข้าเลยผมดูแบ็คให้
ไปไปไปนะจะดูซ้ายให้
เอ้ยล็อกล็อกล็อกด้านหน้าไว้คนนึงด้านหน้าไว้คนนึง
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
เออไม่ต้องเข้านะที่เหลือเข้าที่เหลือเข้าให้หมด
ห้องขวาเคลียร์ครับห้องขวาเคลียร์
เข้าเข้า กำลังเข้าห้อง stream นะ
โอเคโอเคผมดูกล้องอยู่
โอเค
Lead to TOC. Entry team to TOC. TOC to entry team. Suspect cuffed and secure. Entry team to TOC. TOC. We got a suspect here ready for trailers. TOC reporting.
โอเคโอเค
มันขึ้นมาพี่
มองขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคนั่นแหละ
กูขอสักทีนึงเถอะโป๊ะทีนึงดิ
อ๋อโม้ไปทีนึงดิ
ไม่โบ๊ะว่ะ
เออ อันนี้เก็บหลักฐานไงคุณมาร์ค
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
โอ้ยตัวกูชุ่มรุ่นเลย
โอเค
Trailers incoming.
โอ้ย โอ้ยดูนี่
จะดูอะไรคนชุ่มเลือดคนชุ่มเลือดเนี่ย
โอเคเสร็จ โอเคเสร็จแล้ว นำเลยมานำเลย นำค่อยๆไถไปลงไปด้านล่างต่อเลย
ไหนข้างล่างห้องข้างล่างมันจะมี
โอเค ใครมีปืนแก๊สอ่ะนำไปก่อนเลยครับ
เหมือนเรา
มีปืนแก๊สอยู่
ปืนจริงปืนจริงปืนจริงลังทายไว้
ทางเดินเคลียร์ครับทางเดินเคลียร์
โอเคสวยที่เหลือล็อกบันไดไว้
เฮ้ยมี
มี
ไอชาวบ้าน
ล็อกบันไดไว้แล้วก็ที่เหลือไปบนห้องเลย
รวบ
คิวล็อกบันไดไว้คิว
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
โอเค ด้านล่างมีไหม ไม่มีก็ไม่ต้องสนใจแล้วตรงนี้
มีหนึ่งมีหนึ่ง
หนึ่งใช่ไหม คุณต้องลงไปเคลียร์ห้องนี้ก่อน
ห้องของบิตคอยเหมือนมีทางซ้ายปะประตูซ้ายอะ
โอเคถ้ามุมอับเดี๋ยวผมลมควันเอาอย่างเดียวเลย
จะลมยังผมรอเล็งควันให้อยู่
ควันมันทำงาน เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผมปาแก๊สแล้วนะ
พร้อม ยิงฟังเสียง เฮ้ยแก๊ส โอเคเข้าเลย
ผมเคลียร์ซ้ายนะ
ตัวขวานะ
ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์
รายงานละ ขวาเคลียร์นะ
โอเค เก็บหลักฐานแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
Lead to TOC. We have a civilian.
เก็บหลักฐานครบหมดแล้วนะครับ
โอเคเคลียร์หมดครับเคลียร์หมด
This is TOC.
หมดนะ
เหลือข้างล่าง
Roger, entry team. Great work.
เดี๋ยวด้านล่างเดี๋ยวละ
Keep going.
โอเคด้านล่างกูกันเข้าไปเลย
ไม่มีแล้ว โดนหมดแล้ว
เออด้านล่างกูกันเข้าไปเลย
อันนี้ไม่ใช่ปะคนละทางปะ
เคลียร์ครับบันไดเคลียร์
โอเค
โอเคเจอหนึ่งคนเจอหนึ่งคน
เรียบร้อยผ่าน
ไม่โบ๊ะสักทีวะโดนยิงมีหลายดอกเหมือนกันนะ
เรียบร้อย
น้ำอะไรเนี่ยคิว
เฮ้ยผมว่าถ้าเกิดมันผ่านอ่ะมันจะขึ้นในนี้จะไอ้นี่เองเลยนะ
ก็เอสไง
3
ก็ตอนนี้เราไม่ได้ยิงคนอ่ะเอสอยู่แล้ว
6 5หลักฐานครบ
เอสอยู่แล้วโอ๊ตอยู่แล้วคิว
เอสไปเลย
มันจะไม่เอสได้ยังไงอ่ะปืนก็เก็บครบหลักฐาน